แสดงความเคารพ รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทั้งหมดเอา ยกอกอึ๊บ กับผมพันตรีธวัชชัยนาคเสงี่ยม ผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายยุทธการกองพลรบพิเศษที่ 1 ได้นำกำลังพลผู้เข้าร่วมการแข่งขัน มากระทำพิธีปิดการแข่งขันการทดสอบ ร่างกายเพื่อความพร้อมรบ Army Combat Fitness Test รอบคัดเลือกกลุ่มที่ 5 ของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ มีจำนวนสิ้น 15 ทีมครับ ตามระเบียบครับ
เรียนรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษและคณะที่เคารพ ตามที่กองพลรบพิเศษที่ 1 ได้จัดการแข่งขันการทดสอบร่างกายเพื่อความพร้อมรบ Army Combat Fitness Test โดยใช้มาตรฐานการทดสอบของกองทัพบกสหรัฐนั้น บัดนี้การแข่งขันได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง การดำเนินการการแข่งขันการทดสอบเป็นไปตามวัตถุประสงค์ ผู้เข้ารับการทดสอบปลอดภัยทุกนาย ก่อนที่จะประกาศผลการทดสอบ ผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ได้กรุณามอบงบประมาณในการเตรียมทีมให้กับผู้เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 15 ทีม หลังจากนั้น จะเรียนเชิญท่านมอบรางวัลให้กับผู้เข้ารับ การแข่งขันที่มีชนะเลิศทั้งประเภทบุคคลและประเภททีม รวมทั้งกรุณากล่าวให้โอวาทกล่าวปิดการทดสอบ ร่างกายเพื่อความพร้อมรบในรอบคัดเลือกของกลุ่มที่ 5 ของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ขออนุญาตเรียนเชิญต่อไปครับ งบประมาณในการเตรียมทีมจำนวน 15 หน่วย กองพันรบพิเศษที่ 1 กรมรบพิเศษที่ 1 กองพันรบพิเศษที่ 1 ขออภัยครับ กองพันรบพิเศษที่ 2 กรมรบพิเศษที่ 1 กองพันรบพิเศษที่ 1 กรมรบพิเศษที่ 2 กองพันรบพิเศษที่ 2 กรมรบพิเศษที่ 2 กองพันปฏิบัติการพิเศษรักษาพระองค์ กองพันจู่โจมรักษาพระองค์ กองพันรบพิเศษที่ 1 กรมรบพิเศษที่ 4 กองพันรบพิเศษที่ 2 กรมรบพิเศษที่ 4 กองพันรบพิเศษที่ 1 กรมรบพิเศษที่ 5 กองพันรบพิเศษที่ 2 กรมรบพิเศษที่ 5 กองพันรบพิเศษ ศูนย์สงครามพิเศษ กองพันปฏิบัติการจิตวิทยา กองพันสื่อทหารสื่อสารที่ 35 กองพันนักเรียนโรงเรียนสงครามพิเศษ ศูนย์สงครามพิเศษ และกองพลาธิการส่งกำลังทางอากาศ สำหรับในลำดับต่อไปเป็นผลการทดสอบการแข่งขันประเภทบุคคล รองชนะเลิศลำดับที่ 2 ร้อยตรีธนาคารเที่ยงธรรม สังกัดกองพันรบพิเศษที่ 1 กองพันรบพิเศษที่ 2 กรมรบพิเศษที่ 1 คะแนนรวม 582 คะแนน รองชนะเลิศลำดับที่ 1 สิบเอกอภิสิทธิ์หัสดี สังกัดกองพันปฏิบัติการพิเศษรักษาพระองค์